ทาซานเป็นอะไรอ่ะ ทาซาน
ฮะ
เป็นอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรนะ
ทาซานไม่เป็นไรครับเอาแล้วทำไมทาซานซึมๆหนีพี่แฟรงค์ล่ะ
พี่ชาชันอย่ามาเงาพี่ชาชันโดนพี่ชิงหรอก พี่
อะไรนะ
พี่พี่พี่ชาชันโดนพี่ฆ่ามั้ง
พี่ทาซานโดนผีเข้ามั้ง ดูดู โอ้ยทาซานระวัง
พี่ชาชัน
จ้ะ
ระวังนะทาซาน เดี๋ยวหล่นมายุ่งเลยนะ ลงมาคุยกันข้างล่างก่อนดีกว่าทาซานพี่แฟรงค์ว่า
จ้ะ
มีเรื่องอะไรไม่สบายใจหรือเปล่ามาบอกพี่แฟรงค์เร็ว ทุกคนมันต้องเกิดเรื่องไม่คาดคิดหรือว่าคิดไม่ถึงแน่ๆเพราะว่าทาซานเนี่ยเขาไม่เคยมีอาการแบบนี้ใส่ผมเลยนะ มากี่รอบมากี่รอบเนี่ยเขาก็จะมาเล่นมาคุยมาหัวเราะเล่นกับน้องดอกไม้นะแต่วันนี้เนี่ยทุกคนดูดิ อาการเนี่ย เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเลยนะครับ สรุปเลขอะไร
หกสี่สอง
เอาแบบพรุ่งนี้
สอง
โอเค
สี่
โอเค
หก สองสี่หก
สอง ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้าน้าอากันทุกๆคนทุกๆท่านกันเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister frank นะทุกคนครับทุกคนครับผมก็ยังไงก็ขอบคุณพี่พี เอฟ ซี นะครับผมที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกคนก็ถ้ายังไงใครดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็เหมือนเดิมเลยนะเป็นกำลังใจให้กันด้วยกันกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะทุกคนแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยกันใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ ช่วยกันกดติดตามกันด้วยนะครับ ก็ทุกคนครับเมื่อวานเนี่ยผมเนี่ยได้พาน้องดอกไม้เนี่ย ไปกราบย่าโมนะใครที่ดูคลิปนั้นก็น่าจะมีความสุขกันนะเพราะว่าน้าเขาเนี่ยไปธุระที่โคราชเขาก็เลยชวนว่าจะไปด้วยไหมผมก็เลยบอกว่าเอออยากไปด้วยอยากไปกราบย่าโมนะครับอะไรแบบนี้นะทุกคนก็ขอบคุณมากๆที่มีพี่พี เอฟ ซี หลายๆท่านได้บอกโอ้น้องแฟรงค์มีบุญมากเลยนะที่ได้ไปกราบย่าโมใช่ครับทุกคนเพราะว่าน้องแฟรงค์ไม่คิดว่าชีวิตเนี่ยจะได้ไปกราบย่าโมถึงเมืองโคราชเลยนะทุกคน ไม่คิดไม่ฝันจริงๆนะขอบคุณจริงๆนะทุกคนที่อาจจะเป็นบุญส่วนหนึ่งของผมหรือเปล่าที่มีโอกาสได้ไปนะทุกคนอะไรแบบนี้แล้วแล้วผมไม่ได้ไปคนเดียวผมก็ได้พาน้องดอกไม้ไปกราบเพราะน้องๆคนอื่นเนี่ยเขาแบบว่าไม่ไปกันนะไปเรียนอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าน้องเนี่ยเพิ่งอยู่อนุบาลอาจจะหยุดโรงเรียนได้แค่หนึ่งวันนะแล้วผมเพิ่งเดินทางกลับมาถึงเมื่อตอนประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะทุกคนครับผมก็เลยเอ๊ะคิดไปคิดมาเนี่ยมีเด็กเนี่ยคิดถึงพ่อนะครับทุกคนเขาบอกว่าเขาไม่ได้เจอพ่อเขาเนี่ยมานานนะ วันนี้ผมก็เลยจะพา เขาเนี่ยมาหาพ่อกันนะทุกคน
สวัสดีค่ะ
นี่เลยนะครับผม มานั่งตรงนี้ดิเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะ นี่นะครับ ใครตัดผมให้เนี่ย ใครตัดอย่า
เอฟ
ใครตัดผมให้
พี่แฟง
ทุกคนน่ารักไหมไหนดีๆเอาดีๆ เดี๋ยวผมจะหวีให้ดูนะ นี่ นี่นะครับ นี่นะ นะนะให้ดู <laughs> ทุกคนเห็นปะ ทุกคนน่ารักไหม ถ้าเป็นคนโตนี่ไม่น่าจะตัดรอดนะแต่อันนี้เป็นเด็กนะผมก็เลยแบบว่า ตัดให้น้องแบบหน้าหน้าม้าให้เสมอคิวนะทุกคนทุกคนน่ารักทุกคนว่าน่ารักไหมถ้าทุกคนว่าน่ารักช่วยกันกดไลค์ให้ถึง หนึ่งหมื่น สองหมื่น ไลค์นะทุกคนคลิปนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทบทวนความจำของน้องนะว่ารอบที่แล้วเนี่ยน้องให้เลขอะไรไปนะทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาถามอีกครั้งนึงนะแต่เดี๋ยวตอนนี้พวกเราเนี่ยได้มานั่งคุยกันนะเพราะว่าตอนเย็นแล้วแหละวันนี้ก็ถามว่าเหนื่อยไหมนั่งรถมาจากโคราชกลับมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหเมื่อยมากแต่น้องดอกไม้เขาบอกว่าเขาเนี่ยคิดถึงพ่อ
นุ่นนอนนุ่นเหนื่อย
หนูนอนหนูเหนื่อยนอนอย่างเดียวเลยนะบนรถอะทุกคน
นุ่นนอนแบบนี้ยาดูกอดเหนื่อย
หนูนอนอ๋อเมื่อย นอนจนเมื่อยเลยใช่ไหมก็เดี๋ยวตอนนี้ก็จะพาน้องดอกไม้เนี่ย ไปหาพี่ยมกันนะครับเพราะว่าน้องดอกไม้เหมือนจะ
ปาก
คิดถึงพี่ยมมากๆเลยนะใช่ไหม
ใช่
จำชื่อจริงตัวเองได้ไหมชื่ออะไร
จำได้
เด็กหญิงอะไร
เด็กหญิงอนันตยาบาง
โอเคนามสกุลใคร
บาง
แม่นามสกุลใช้นามสกุลใคร
พี่แฟง
ใช้นามสกุลพี่แฟงนะทุกคนครับผมก็น้องดอกไม้ก็ใช้นามสกุลผมนะก็ชื่อ เด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงอนันตยาบ้าง
โอเคความจำแม่นมากอย่างนี้หวยก็จำได้ใช่ไหมเรียกอะไรอย่าเพิ่งบอกจำได้ใช่ไหม
จำได้
โอเคน้องบอกน้องจำได้เดี๋ยวเราไปตอนเนี้ยยังไงก็ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาน้องทาซานกับพี่ยมกันนะทุกคนถ้ายังไงแล้วพร้อมไหมเราพร้อมไหม
พร้อม
โอเคถ้าพร้อมเราไปเลย let's go ไป ไป วันนี้ก็ไม่ได้เอาอะไรติดไม้ติดมือกลับมาเลยทุกคนซื้อไม่ทันจริงๆนะ ปกตินะถ้าผมมาเนี่ยต้องมีอะไรติดไม้ติดมือมานะ
พี่แฟง
วันนี้ผมต้องขอโทษขออภัยพี่จริงๆนะขา
พี่แฟง พี่แฟงเขาจะไปที่น้ำอุ้มด้วยนะ
ถ้าไปถึงน้ำอุ้ม ได้ค่ะเดี๋ยวอุ้มเอง ก็วันนี้ไม่ได้ติดไม้ติดมืออะไรไปนะทุกคนเพราะว่า ผมเนี่ยรีบจริงๆนะวันเนี้ย น้องดอกไม้ ไปกราบย่าโมเป็นไงบ้าง
สนุก
สนุกไหม
สนุก
ไกลไหมลูก
ใจเท่เมารถ
ไกลสิเมารถด้วยเดินระวังระวังเดี๋ยวล้ม หน้าม้าเต๋อนะฮะผมตัดให้นะทุกคน ยังไงก็พี่พี เอฟ ซี ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะว่าทรงผมน้องดอกไม้ทรงเนี่ย ที่ผมตัดให้เนี่ยผ่านหรือเปล่านะ ถ้าผ่านก็ ช่วยกดไลค์หน่อยถ้าไม่ผ่านก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคน ก็สุดความสามารถเลยนะครับ เหมือนน้ำจะแรงขึ้นด้วยนะเพราะว่าระยะเวลาเนี่ยฝนมันตกมาเรื่อยๆนะทุกคน ระวังนะลูก มีพี่พี เอฟ ซี หลายท่านบอกว่าน้องดอกไม้เนี่ยหน้าตาเหมือนน้องแฟรงค์มากๆลูกสาวหรือเปล่า น้องดอกไม้มาพูดตรงมาพูดตรงนี้สิลูกว่าด้วยความที่หนูเป็นเด็กอะ น้องดอกไม้ใช่ลูกพี่แฟรงค์ไหม
ไม่ใช่
โอเคไหมทุกคนชัดเจนไหมเด็กคนนี้เขาโกหกไม่เป็นนะครับแล้วผมเองก็โกหกไม่เป็นนะคือน้องดอกไม้เนี่ยไม่ใช่ลูกสาวผมนะทุกคน นะครับชัดเจนนะทุกคนนะ ไม่ใช่ว่าเตรียมหรือว่าอะไรกับน้องนะ ถ้าทุกคนที่ติดตามผมแรกๆเนี่ยจะรู้เลยนะครับ
มัม มัม เฮ้ย
ว่าน้องน้องดอกไม้เนี่ยเป็นเด็กในป่านะที่ผมเนี่ยได้เอามาอยู่ด้วยแล้วก็ให้เรียนถึงทุกวันนี้นะทุกคน เพราะว่าเป็นเด็กผู้หญิงคนเดียวผมไม่อยากจะให้ใช้ชีวิตในป่านะ ว้าวน้ำแรงจังเลย ขี่หลังไหม
ที่หยัง
ขี่หลังเหรอ มีเด็กอยากจะขี่หลังผมนะทุกคนอ่ะ นี่เดี๋ยวให้ดูกล้องดีกว่า ไม่รู้ว่ากล้องเห็นปะนะนี่
เจ็บจับ
นี่ เห็นหรือเปล่า
เห็น
จับแน่นๆนะคะ
พี่แมงพี่ชายชาน
อ้าวทุกคนยังไม่ทันทำอะไรทาซานก็อยู่นี่ละ เดี๋ยวเดี๋ยวข้ามน้ำก่อน
พี่ชายชานต้องใจ
พี่ทาซานตกใจโอเค นี่นะ โอเคครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกเดี๋ยวอุ้มน้องดอกไม้ก่อนอะ ลง อ่าครับว่าไงครับ
พี่ชาย
พี่แฟงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่โย
น้องดอกไม้น่าจะคิดถึงอ้าว
พี่โยอะไร
วีบ้า
แล้วแล้วพี่โยมไปไหนล่ะ
พี่โยม ช่วยเก็บเก็บของอยู่
พี่โยมช่วยเก็บของ
ใช่
อยู่ไหนล่ะ
อยู่บนอยู่บ้าน
อยู่บ้าน
ใช่
อันนี้น้องทาซานลงมาเล่นคนเดียวเหรอรอพี่โยมใช่ไหม
ใช่
ดอกไม้ลูกพ่อไม่ได้ลงมานะ
ไม่เป็นไรเจ๊กับพี่พี่ชายผ่านได้ได้
อะไรนะ
เจ๊กับพี่ชายผ่านได้
โอเคเล่นกับพี่ทาซานก็ได้ ทุกคนตกใจมากเลยมาถึงก็เห็นน้องทาซานน้องทาซานก็เหมือนสวัสดีผมแล้วก็ซึมซึมไปเลยนะทาซานเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ตกใจ
โอ้ยกำลายเส้นนี้พี่แฟรงค์จำได้นี่ ของพี่ยมไม่ใช่เหรอ ของใคร
พี่นันเอามาให้
ฮะ
พี่นันให้
พี่นันให้ ของพี่ยมก็มีเส้นหนึ่งเนี่ย
พี่โยมไม่มี
ทาซานมีอะไรหรือเปล่าทำไมทาซานดูเงียบๆจัง
ตามได้ ของพี่โยมไม่มีของป๊าป๊าไม่มี
ของป๊าป๊าไม่มี
ใช่หนูจำได้
ป๊าป๊ามีสิถ้าฤาษีเขาให้ป๊าป๊าอันหนึ่งอ่ะ
ตอนนั้นหนูจำได้ว่า ตอนนั้นหนูจะหนูดูมือหนูไม่เห็นเลย
อ๋อ ดอกไม้พูดเก่งขึ้นนะทุกคน ดอกไม้เนี่ยพูดเก่งแต่ว่า พี่ทาซานแล้วเนี่ยเหมือนจะ ซึมซึมนะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ น้องทาซาน เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า พี่แฟงได้ข่าวว่าทาซานถูก
แม่
ผึ้งกัดไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม
ใช่
ใช่
ตรงไหนกัดตรงไหน ตรงแขน
ให้ ให้แล้ว
หายยัง
เฮ้ย
ให้ เพื่อนไป
ใส่หู เย้แฟน
ขาว่าไงลูก
เย้แฟนไม่เล่นเหรอ
เล่นอะไรคะหนูเล่นกันเลยลูก พี่แฟรงค์โตแล้วพี่แฟรงค์ไม่เล่นแล้ว ทุกคนทุกคนลองสังเกตทาซานดิ เหมือนว่าทาซานเนี่ย อาการแปลกๆไปนะทุกคน ทุกคนลองสังเกตดูดีๆนะ
เย้แฟน
ขา
เย้แล้ว
โอเคสวยจังเลย
เย้พี่จะทานทำได้ดีจ้ะ
นี่มามาป่วนดอกไม้หนูอาบน้ำอย่างลูก
อาแบล
กลับมาถึงก็อาบน้ำเลยใช่ไหม
อาแบล
โอเค ไม่รู้ว่าทาซานอยู่ดีๆเป็นอะไรนะแต่คนนี้นะเหมือนจะคึกเป็นพิเศษคึกอะไรเนี่ย นะ
ไหนจ้า ไหนจ้า
คึกอะไรเป็นพิเศษเนี่ย
อาแซทีไโ
เดินเดินไปนู่นนะ
อะไรนะ
เดินไปตอนเดินนู่น
ได้ชาชาไปหาพี่ชาชานดีกว่า
ทาซานเป็นอะไรอ่ะ
เดินต้องมาเดิน
ไปหาพี่ชาชาน
ทุกคนครับไม่รู้ว่าน้องทาซานเป็นอะไรนะ อยู่ๆก็ซึมเหมือนไม่ค่อยอยากคุยหรือว่าไม่ค่อยอยากเล่นเหมือนเดิมเลยอ่ะ น้องดอกไม้พยายามถามนะ
ต้นไม้ไหม พี่ชาชาน
เนี่ยน้องดอกไม้
ชาน
น้องดอกไม้พยายามถามว่าพี่ทาซาน
ต้นไม้ไหม
ขึ้นต้นไม้ไหม
เจ๊ชาชานไม่ไม่บอกอะไรเลย
อะไรนะลูก
เจ๊ชาชานไม่พูดอะไรเลย
พี่ทาซานไม่พูดอะไรเลยเหรอพี่
ครับ
พี่ทาซานไม่สบายหรือเปล่า
น้องหายป๊าป๊า
ป๊าป๊าไหน รูปพี่โยมมาเหรอ วาดใหม่สิลูก เดี๋ยวจะให้น้องดอกไม้วาดภาพนี่เอาอันนี้วาดเนี่ย นี่นี่นี่ ไป เดี๋ยวให้น้องดอกไม้วาดให้ดูนะ
ไอ้พี่ชาชามาขี้โกงทำไม
น้องดอกไม้พูดเก่งๆนะแต่ว่าน้องทาซานเนี่ยเหมือนซึมๆนะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะเดี๋ยวผมจะเค้นถาม นะครับว่าน้องเป็นอะไร
พี่ชาชานติดผีหรือเปล่า
อะไรนะ
พี่ชาชานโดนผีหลอกใช่ปะ
พี่ทาซานโดนผีหลอก หนูรู้ได้ไงลูก
แกข้าวชุมชี
ดูเขาซึมซึม ทำไมแกล้งหลอกผีเหรอ กลัวเหรอ เนี่ยดูดูเขาเขาจะไปแกล้งพี่ทาซานดู ดูดูกันดู แต่ทาซานก็มีอาการแปลกๆนะทุกคนวันนี้ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ
พี่ชาชาหนูเหยียบนะ
น้องดอกไม้จะวาดรูปเหรอลูก
ไม่ได้แล้วเหยียบของพี่ชาชาดีกว่า
วาดเลย เหยียบของพี่แต่โอ้ดูดูนู่น ทำอะไรอะทาซาน
พี่ชาชาทำอะไรอ่ะ
นู่น เหมือนเขาจะบินขึ้นต้นไม้สูงนะแล้วเขาแบบ
แล้วเขาก็จะหยุด
ไม่พูดไม่จา อืม ไม่พูดไม่จากับผมเลยอะทาซานไม่เอานะอย่าคิดสั้นนะ ไปไหนแล้วโอ้ย
เฮ้ยชาชาน
ดอกไม้ลูก ดอกไม้หนูขึ้นข้างบนไม่ได้นะ
ไม่ได้เดี๋ยวตก
หนู ทาซานเป็นอะไรอะ ทาซาน
ฮะ
เป็นอะไรอะ
ไม่เป็นไรนะ
ทาซานไม่เป็นไรครับเอาแล้วทำไมทาซานซึมๆหนีพี่ frank ล่ะ
พี่ชาชานอย่าบอกนะพี่ชาชานโดนพี่ชิงหรอก พี่
อะไรนะ
พี่พี่พี่ชาชานโดนพี่ฆ่ามั้ง
พี่ทาซานโดนเบียดเข้ามั้ง ดูดู โอ้ยทาซานระวัง
พี่ชาชาน
จ้ะ
ระวังนะทาซาน เดี๋ยวหล่นมายุ่งเลยนะ ลงมาคุยกันข้างล่างก่อนดีกว่าทาซานพี่ frank ว่า
จ้ะ
มีเรื่องอะไรไม่สบายใจหรือเปล่ามาบอกพี่ frank เร็ว ทุกคนมันต้องเกิดเรื่องไม่คาดคิดหรือว่าคิดไม่ถึงแน่ๆเพราะว่าทาซานเนี่ยเขาไม่เคยมีอาการแบบนี้ใส่ผมเลยนะ มากี่รอบมากี่รอบเนี่ยเขาก็จะมาเล่นมาคุยมาหัวเราะเล่นกับน้องดอกไม้นะแต่วันนี้เนี่ยทุกคนดูดิ อาการเนี่ย เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเลยนะครับ ว่าน้องเหมือนซึมซึม ไม่อยากคุยไม่อยากเล่น แล้วก็หนีผมนะ นี่
ไม่ใช่ค่ะ
นี่
พี่จะถ่ายกับพี่หนู
เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะ
พี่จะถามเรื่องผีกัน Yeah.
ดอกไม้ลูก ดอกไม้หนูวาดรูปโชว์พี่พี เอฟ ซี ดิพี่
No.
พี่พี เอฟ ซี เขาอยากเห็นน่ะ
เด
No, no, no.
เด เด
น้องดอกไม้บอก no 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 นะ
No.
ได้ไหมคะลูก
No, no.
วาดรูปเร็ว
เว้ย
ไม่มีให้เขียน
อะไรไม่มีให้เขียน
พี่ชาชาเมื่อกี้พี่ชาชานพูดอะไรก็ไม่รู้
เมื่อกี้พี่ทาซานพูดอะไรก็ไม่รู้
พรุ่งนี้ตาตานต้องตอบแล้ว
ก็ก็พูดแปลก
อะไรนะ
พรุ่งนี้ตาตานต้องตอบแล้ว
ๆเมื่อกี้เขาพูดแปลกๆ
ทาซานบอกว่าอะไรนะเดี๋ยวขออีกทีหนึ่ง
พรุ่งนี้ตาตานต้องตอบแล้ว
พรุ่งนี้ทาซานต้องกลับแล้ว
ใช่
โอ้โหใช่เพราะว่าสิบวันแล้วอ่ะ ทุกคนครับพรุ่งนี้น้องทาซานบอกน้องทาซานต้องกลับแล้วนะ ก็ครบสิบวันแล้วนะครับตามที่ผมเนี่ยได้ขอนะ ผมก็อยากจะเห็นพ่อน้องทาซานมากพ่อน้องทาซานก็ไม่ลงมาเลยอ่ะ แล้วพ่อตอนนี้อยู่ไหนล่ะ
อยู่ด้านบน
อยู่ด้านบน พรุ่งนี้ทาซานกลับกี่โมง
ห้องโมงเช้า
หกโมงเช้าก็เดินทางเลย อืมมันต้องไปหกโมงจริงอะเพราะว่ามันไกล แล้วของเขิงเงินอะไรยังอยู่ใช่ไหม อยู่เปล่า
ดู
อยู่ใช่ไหม ทุกคนครับผมก็ได้ให้ข้าวของไปส่วนหนึ่งนะแล้วก็ผมก็ได้ให้เงินไปคนละห้าร้อยบาทนะครับทั้งพี่โยมทั้งน้องทาซานแล้วก็พ่อน้องทาซานนะ ให้เขาเนี่ยเอากลับไปแลกนะครับผม ที่นู่นนะครับเผื่อเขาซื้อกินอะไรแบบนี้ได้เยอะนะ เดี๋ยวตอนนี้น้องดอกไม้กำลังวาดภาพอยู่นะไม่รู้ว่า วาดภาพอะไรอะ ดอกไม้วาดภาพอะไรอะลูก
แม่แม่ก็เดี๋ยวก็ดูค่ะ
อะไรนะ
เดี๋ยวก็ต้องดู
อ๋อเดี๋ยวก็ต้องรู้ อืม ผมก็พูดอะไรไม่ออกจริงๆนะทุกคนผมก็พยายามยื้อให้สุดๆนะครับผม
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
เสร็จละ ทำไมไวจัง
ก็เองไง
อะไรนะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว ทุกคน
เอ๊ะทาน
ทุกคนสังเกตไหมเดี๋ยวนี้น้องดอกไม้เนี่ยเขาพูดเก่งมากๆเลยนะครับตั้งแต่เขาได้เรียนทุกวันอาทิตย์เนี่ย
เจ๊
แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยน้องไม่ได้เรียนนะเมื่อวานวันอาทิตย์เนี่ยเขาไม่ได้เรียนนะครับ เขาไปกราบย่าโมนะทุกคน
เอ๊ะดูยอมนะ
ค่ะ วาดสวยๆเลยเดี๋ยวพี่จะไปถ่ายให้พี่ เอฟ ซี ดู
หนูยกแล้ว
วาดใหม่ได้ไหมคะ
ที่จริงหนูว่าแล้วแต่พี่แฟนไม่เอามาดู
ไม่ใช่มาดูพี่ frank คุยกับพี่ทาซานอยู่พี่ทาซานเศร้าอยู่เนี่ย
พี่ชาชาญเป็นไหนก็ไม่รู้
น้อง
เป็นคน
น้องดอกไม้ก็ไม่รู้นะทุกคนว่า
พี่ชาชาญบอกว่าพี่ชาชาญเป็นคน
พี่ทาซานเป็นคน
แต่แต่พี่ชาชาญ
เป็น
ไม่คุย
เป็นส่วนต้า จะทำเป็นส่วนต้า
น้องดอกไม้เขาไม่รู้หรอกนะครับว่า
เอาไหม
พี่ทาซานจะกลับไปนู้นกลับไปเนี่ยเพราะว่าเขายังเด็กนะทุกคน
พี่ชาชาญ โอเค พี่ชาชาญมาวัด
เขายังเด็กนะ
No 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 no
มาวัดแข่งหนูไหม
ที่จุดันโดน มา
แข่งกับหนูวัดไหม
แข่งวาดกับหนูไหม ไม่ใช่แข่งกับหนูวาดไหมแข่งวาดกับหนูไหม
มาพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โอเค
ทาซาน
นะ
ก่อนพี่ frank จะไปพี่ frank มีอะไรเสนอ
เออ
อย่างหนึ่งเอาไหม
โอเค
คลิปเนี้ยถ้าคนดูเป็นแสนอะ ทาซานจะไม่กลับได้ไหม ไม่กลับไปนู่นอะให้อยู่ที่นี่อีกสามวันได้ปะ ถ้าคนดูเป็นแสนอะ
เป็นแก่
ให้คนกดไลค์เยอะๆคนกดแชร์เยอะๆได้ไหม
ได้
ฮะ
ได้
อือหือ
ตัวรันจะไปบอกของให้
ทาซานบอกทาซานจะกลับไปบอกพ่อนะถ้าคลิปเนี้ยคนดูถึงหลักแสนนะทุกคน
เสร็จแล้ว
น้องทาซานบอกเขาจะอยู่ต่ออีกสามวันนะครับ
ไม่ใช่ฉันไม่ใช่เลยนะ
ยังพี่ไม่เสร็จเลย
ยังไงช่วยๆกันหน่อยนะทุกคนครับ
ไม่ใช่แล้ว
เสร็จยังดอกไม้
พี่แฟงไม่ใช่แล้ว
หนูวาดอะไร
ถ้าใจ ถ้าใจที่ยังให้ตาตานอยู่ก็ต้องต้องให้ต้องดูพี่แฟงเยอะๆต้องดูพี่แฟงเยอะๆ
อะไรนะ ใครที่อยากให้ทาซานอยู่ต้องดูพี่แฟงเยอะๆ
ใช่
โอเค
แล้วตาตานจะอยู่ให้อีกสามวัน
ทาซานจะอยู่อีกสามวันไหน เราวาดภาพอะไร
วาดหนู
วาดหนูแล้วก็จะวาดใครอีกเปล่า
ไม่วาดแล้ว
แล้วแล้วพี่โยมอ่ะวาดพี่โยมเป็นเปล่า
พี่โยมวาดไม่เป็น
วาดพ่อไม่เป็นเหรอ
วาดไม่เป็นไม่วาด
อ้าว วันนั้นยังเห็นวาดอยู่เลยแล้ววันนี้วาดไม่เป็นละ ไหนชอบตัวเลขอะไรอ่ะเขียนตัวเลขดิ
โอเคพี่โยม
นี่เอาแล้วนะทุกคน
พี่โยม
วินา
ก็เขียนตัวเลขหัวออกไหม
วินาทีนี้นะครับ
พี่
ทุกคนจับตาดูกันดีๆนะผมจะพูดเป็นตัวเลขไม่ได้นะ น้องเขียนเป็นเลขอะไร เราก็จะให้ทุกคนดูนะครับผม นะ อันนั้นทำอะไรคะลูก
เด็กก็ได้
เดี๋ยวก็รู้ น้องทาซานซึมๆไปเลยนะ
ถ้าจนดูพี่แตงไม่เยอะจะตามน้ำตาลนะ
ถ้าคนดูพี่แฟรงค์ไม่เยอะทาซานต้องกลับ โอเค
พี่แตงมาบอกตาตานด้วยนะ
ได้ครับ
พรุ่งนี้ตาตานจะดูอีกเดือนหนึ่ง
ใช่แล้ว
อยู่อีกเย็นหนึ่ง
ใช่แล้ว
ใช่
วาดอะไรเหรอลูกหนูวาดอะไรคะ
ปลาต้นไม้
อ๋อวาดต้นไม้ไม่ใช่สิหนูชอบเลขอะไร
พี่แตงตาตาน
โอเค
เนี่ยเนี่ยพรุ่งนี้
ตาตานวาดบ้านเสร็จแล้ว
โอเควาดบ้านเหรอ
ไหนอะบ้าน
โอเคนี่บ้านพี่ทาซาน
อันนี้ใครอะพี่ชายชาย
ตาตานตาตานกำลังไปเที่ยวบ้านที่แตง
ทาซาน อ๋อทาทาซานกำลังไปเที่ยวบ้านพี่แฟง
ใช่
อ้าวแล้วทำไมมันจับหัวล่ะพี่แพ้จับพี่ชายชาย
ไหนดอกไม้ลูกหนูลองหนูลองเขียนตัวเลขซิหนูชอบเลขอะไร
โอเค
เอาแบบชัดๆชัดๆนะ พี เอฟ ซี เขาจะได้เห็นเพราะว่าพรุ่งนี้ เป็นวันที่ สิบหกนะทุกคน
แล้วเดือนหนึ่งหก
ไม่รู้นะน้องเขียนเลขอะไรนะครับ อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
อันนี้
เลขเดี๋ยวหนูทวนให้พี่หน่อยนะ
เดี๋ยวก็กิน ตามอันใช่ไหมพี่แฟน
ใช่ค่ะ
ที่ไหนจะได้
สามอันนะลูก
เสร็จแล้ว
หืดูไม่ออกเลยเลขอะไร
อันนี้สอง
สองแล้วก็
สี่
สี่แล้วก็
ห้า
สองสี่ห้า
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่หกหก
ไม่ใช่ สองสี่หก ไหนเขียนชัดๆที่ พี เอฟ ซี เขาจะได้รู้
ตอนเขียนนะตอนตีตก
ดอกไม้ดีๆลูกเพราะพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันที่ พี พี เอฟ ซี รอหนูอยู่นะคนเดียวไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวเราไปล้างกันในห้วยนะ
พี่แฟนมันไม่มีให้ชัดๆอ่ะ
มันไม่มีให้ชัดๆเหรอ
มันไม่ชัด
ตกนี่ชัดแล้ว
ต้องให้ชัดๆ
ไหนเขียนดีๆลูกเขียนดีๆ เลขอะไรบอกด้วย
อันนี้เลขสอง
สอง แล้วก็ เลขอะไรนะ
สี่หก
พูดพูดชัดๆเลขอะไรนะ
หก
ไม่พูดใหม่พูดใหม่ตัวเลขมีอะไรบ้าง
สอง
สอง
สี่ หก
ขออีกทีหนึ่งค่ะ
สองสี่หก
โอเค
สองสี่
ทุกคนน้องเขียนสองสี่หกนะครับ
อ๋อไม่ใช่สองสี่หกสี่ เก้า
สรุปหกหรือเก้าเนี่ย
สอง เก้า โอเคหกหก
ใหญ่ๆอยู่เป็นบัด
สรุปเลขหกหรือว่าเลขเก้า
เลขหก เฮหยอกได้
โอ้โห น้องดอกไม้กว่าจะเขียนเลขได้นี่แกบอกว่าหลอกผมด้วยนะครับโอ้โหร้ายจริง
แต่ดันเตียนตัดเดี๋ยว
เลขอะไร
พี่จะจ๋าเขียนเลขอะไรก็ไม่รู้เรียบเลย
พี่ทาสานเขียนเลขอะไร
เรียกอะไร
เขียนให้น้องดอกไม้
อันนี้เลขหกเลขหกหนูอยู่อันนี้เลขสี่อันนี้เลขสอง
สรุปเลขอะไร
หกที่สอง
เอาแบบพรุ่งนี้
สอง
โอเค
สี่
โอเค
หก สองสี่หก
สอง แล้วก็เลขสองตัวหนูชอบอะไรลูก เลขสองตัวที่หนูชอบอะ
เลข ห้า
สรุปหนูชอบเลขอะไรเอาดีๆน้องดอกไม้
สี่ เลขอะไร
เอาที่แบบว่าหนูมั่นใจอ่ะหนูมั่นใจอ่ะ
อ่ะ
เลขอะไร
เลข
เต้าเหรอเต้า
เก้าเหรอ
เต้า
เก้าแล้วก็เลขอะไรอีกตัวหนึ่ง
ต่อยก็ เก้า
เก้าแล้วก็เก้า ใช่ไหมคะ
ใช่
น้องดอกไม้บอกว่าน้องดอกไม้ชอบเลขเก้าแล้วก็เลขเก้านะทุกคน งวดนี้ออกไหม
ออก
ออกใช่ไหมเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิม
ถูกเหมือนเดิม
ใช่
โอ้โหโอเค น้องดอกไม้บอกเลขไปแล้วทุกคน
อาจารย์บอกมา
พี่จ้าถามบอกมั้ง
อ่ะทาซาน
ตั้งตัวพอนะ
สองตัวพอนะโอเคน้องทาซานชอบเลขอะไร
ไม่น้องดอกไม้
เหมือนน้องดอกไม้
แต่
เลขอะไรล่ะ
เก้าห้า
น้องน้องดอกไม้ชอบเก้าเก้านะพี่ทาซานชอบเก้าห้า
ไม่
โอเคทุกคนทาซานชอบเก้าห้านะน้องดอกไม้ชอบเก้าเก้านะทุกคน
เก้าห้า แต่ตอนต้นต้น แต่ตอนต้นชนะไหม
ทาซานต้องชนะไหมไม่รู้อ่ะถ้าเลขออกก็สวยแล้วกัน
หนูพี่จะถามไม่ชนะหรอกหนูชนะแน่
น้องดอกไม้บอกพี่ทาซานไม่ชนะหรอก
ถ้ามันออกเก้าห้าแต่ตอนชนะเย้
น้องดอกไม้ชนะ ใช่
หนูชนะ
น้อง สรุปใครชนะพรุ่งนี้
หนู
ตาตาน
อืม
พี่จะถามไม่ชนะหรอก
สุ ใครว่าใครว่าพรุ่งนี้ ทาซานชนะกดหนึ่งใครว่าดอกไม้ชนะกดสองนะทุกคนเพราะว่าทาซานทา
กดหนึ
ทาซานบอ่กทาซาน
ง
ก็สอ
บอก ทาซานบอกเลขอะไรนะ
ง
เก้าห้า
อะไรนะ
เก้าห้า
ดอกไม้ล่ะ
เก้าเก้า
เก้าเก้านะทุกคน เอา เอาแล้วพรุ่งนี้เราต้องมาลุ้นกันเลยนะทุกคน
แต่จะชนะแน่
เอ๊ะดูชนะ
ถ้าจะชนะ
เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะว่าพรุ่งนี้ใครชนะ
พี่ชนะ
นะ
พี่ชนะ
นะ อาที่ฉันจะตันตึ้งไปบอกพ่อกันนะ
อะไรนะ
แต่ตันต้องตึ้งไปบอกพ่อต่อ
ทาซานต้องขึ้นไปบอกพ่อก่อน
พรุ่งนี้ต้องพรุ่งนี้ยังไม่เดินทาง
พรุ่งนี้ยังไม่เดินทาง
จะหยุดอีก หนึ่งวันครึ่ง
โอเค
พี่ชนะพี่แฟะ
ได้ได
พี่แฟะ
้
พี่แฟะ
ขา
หนูจะเขียนอะไรฮะ
แต่ตอนจะไปแล้วนะน้ำมันไหม
น้องดอกไม้พี่ทาซานจะไปแล้วลูกพี่ทาซานต้องไปหาพ่อเดี๋ยวมันจะมืดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราพรุ่งนี้ต้องไปเรียนนะลูก
ไป บ๊ายบายพี่ชนะ
โอเคไหม
พี่แบงค์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันดอกไม้ลูกรอด้วยค่ะ
โอเค
โอเคทาซานเดี๋ยวเจอกันนะ
จ้าบ๊ายบาย
โอเค รอด้วยค่ะลูกยุงมันเยอะเดี๋ยวต้องอุ้มข้ามน้ำอีก ทุกคนก็ชัด
ไปล้างมือก่อนนะ
ได้ค่ะ ทุกคนครับชัดเจนแล้วนะ ว่าน้องทาซานชอบเลขไหนน้องดอกไม้ชอบเลขไหนแล้วก็น้องดอกไม้ให้เลขไหนทุกคนจำกันนะครับผมแล้วก็เอาไปเขียนลองไป ปรุงแต่งดูนะทุกคนถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันที่สิบหกนะทุกคนนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะทุกคนถ้ายังไงใครกดใครกดคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ขอให้ถูกหวยกันทุกคนนะทุกคน หวยรัฐบาลนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับว่าผมจะทำคลิปอะไรทุกคน ยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาก่อนนะทุกคนสวัสดีครับบ๊ายรอก่อนลูกรอก่อนรอก่อนรอก่อน
โอเคด้วยค่ะ